สวัสดีสมาชิกทุกทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาดูเหรียญปี 35 หลวงปู่ลือนะครับ รุ่นแรกนะ เหรียญนี้ก็ได้มาจากดั้งเดิม จากคนทางวัดทางวาอะไรนั่นนะครับ ทางนาทาม ทางคนเก่าคนแก่ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ ซึ่งเหรียญแบบดั้งเดิมเนี่ย แบบที่ผมเคยได้ทุกเหรียญที่อยู่ทางชาวบ้าน หรือว่าทางผู้เฒ่าผู้แก่ทางใกล้ๆวัดได้เนี่ย จะมีเนื้อเกินอยู่ที่นี่นะครับ ทุกเหรียญนะ ทุกเหรียญ ผมก็เลยยึดตัวนี้เล่นเป็นหลัก แต่ผมไม่ได้หมายบอกความว่าบอกว่าของคนโน้นเก๊นี้เก๊นะครับ ไอ้ที่ลงไปก็คือส่วนที่ผมมีความเชื่อ ใครเชื่อยังไงก็เล่นกันไป ไม่ได้ว่ากันนะครับ แต่ผมเล่นอย่างนี้ ผมเล่นบล็อกนี้เท่านั้นนะครับ เท่านั้น และขอย้ำว่าเหรียญหลวงปู่ลือเนี่ย รุ่นฉลองโบสถ์เนี่ย มันไม่ใช่ทองแดงรมดำนะ มันเป็นทองแดงผิวไฟนะ เป็นทองแดงผิวไฟนะ นี่ผมทำให้ดูเลย นี่เพิ่งแกะออกจากกรอบนะ กรอบแบบดั้งเดิมเลย เนี่ย อันนี้ยังนั่นอยู่เลย ฟองน้ำเนี่ยนะครับ ก็ผมเล่นแบบนี้ เล่นบล็อกที่มีเนื้อเกินอยู่หูห่วง เห็นไหม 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 นี่ เท่านั้นนะครับ ส่วนใครจะเล่นยังไงก็เรื่องของท่านนะครับ ขอบคุณครับ